ยาโฮยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gaming Lab นะ ที่นี่นะมีร้านขายไก่ตันสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น Anime Defense ไก่ตันเพชรที่มีให้เลือกมากมาย Pirate Tower Defense ที่มีไก่เงินขายอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่าเมกาเดียวันนี้เราจะมาวัดพลังระหว่างตัวธรรมดา ตัวระดับ Assassin และระดับ Exodia มันจะแตกต่างกันแค่ไหนกันเชียว ก็เดี๋ยววันนี้เราจะแยกเป็น สอง อี พี แล้วกันเนาะ อี พี แรกจะเป็นระดับ Rare Epic และ Legend ส่วน อี พี ที่สอง จะเป็น Mythic และ Secret เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพราะคลิปนี้แม่งนานแน่นอน และไปดูกันเลย เราจะเริ่มจากตัวธรรมดาและไปกันก่อนเลย เอาล่ะ เราเริ่มเกมมาเราจะวางตัวนี้ไปก่อน เราจะคำนวณแค่ตอนอัพตันเท่านั้นนะครับผม เราจะไม่คำนวณตอนต้น เพราะว่า อ่า เพื่อประหยัดเวลา <laughs> เพราะนี่ก็ดึกแล้ว ก็จะตีสองแล้วนะฮะ อ่า ฉะนั้น อ่า ได้โปรดปล่อย อ่า ขอ ขอเวลาให้กู อ่า ไปนอนได้เร็วๆแล้วกันเนาะ พรุ่งนี้ต้องไปเรียน <laughs> เอาล่ะ เราจะเร่ง speed อย่างรวดเร็ว และไปกันเลย เร็ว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  เดี๋ยวเราจะเริ่มจากซูบารุก่อนเนาะ มาดูซิอัพตันเท่าไหร่ มีอยู่กี่ขั้นเนี่ย ห้าขั้น อัพตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เวลหนึ่ง เวลหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ cooldown สองวิ ระยะ ยี่สิบ ประมาณนี้ครับผม เอาละเราจะไปต่ออย่างรวดเร็วเนาะ ก่อนเกมจะจบ อิจิโกะครับผม มีอยู่ ห้า ขั้นเหมือนกัน damage สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณสาม cooldown หกวิ และระยะ ยี่สิบเจ็ด คูณสาม นี่คือมันตีเป็นฮิตแบบสามฮิตเนาะ โอเค ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับอิจิโกะ ก็ไปดูตัวต่อไปอย่างรวดเร็ว ตัวต่อไปเราเอาเป็นคิรัว คิรัว ปึ้ง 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 มีห้า อัปเกรด ห้า ขั้นเหมือนกัน ตี สามร้อยสี่สิบแปด อ่า สองฮิตเนาะ cooldown ห้าวิ และระยะ สี่สิบ อ่า ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้ว เดี๋ยวจะ อ่า ให้จบๆอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือ เอมิเลีย มี ห้า ฮิตเหมือนกัน ตี เอ อี ด้วยเว้ย ถือว่าโอเคเลย damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ cooldown เจ็ดวิ และระยะ ยี่สิบหก ครับผม เอาละ ประมาณนี้สำหรับของฝั่งเขาเรียกว่าตัวปกติและตัว normal เนาะ เออ ตัว normal เอาละต่อไป Assassin กันบ้าง ถือว่าน่าจะโหดระดับหนึ่งเลย เพราะลบ cooldown และบวก damage และไปดูกันเลย เหมือนเดิมเราจะวางตัวต้นไว้ตรงนั้นเนาะก็เป็นอิจิโกะ ส่วนที่เหลือก็ฟาร์มตังครับผมไม่มีอะไรมากเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากซูบารุก่อนแล้วกันเนาะมีห้าขั้นสินะ ปึ้ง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 ร้อยหกสี่ cooldown สองวิอยู่ระยะอยู่ที่ยี่สิบ ถ้าเทียบกับของเก่า ทำไมมันถือว่าเท่ากันอันนี้ไม่แน่ใจถ้าเทียบของเก่าคือเท่ากัน อ่ะขอลองดูไปที่ อิจิโกะหน่อย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ เหมือนกันหมดเลย อย่าบอกนะว่า มันหาความแตกต่างจาก normal กับ อ่าระดับ Assassin ไม่เจอ ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวรอตังอีกสองอีกพันหนึ่งก่อน ตังตังยังไม่ค่อยมี หนึ่งหนึ่งห้าสี่ cooldown เจ็ดวิระยะยี่สิบหก ชัดเจนแม่งเหมือนกันหมดเลยเอ๊ะแปลกๆ คิดในแง่ดี เราอาจต้องมองมองจากชี้หรือเปล่า ไม่เกี่ยวมีแค่เพิ่มเอฟเฟกต์สวยเหรอฮัลโหลแปลกๆละ เอาละไม่เข้าใจว่าทำไมมัน damage เหมือนกันโดยทั้งที่มองจากตรงนี้ อันนี้คือเลเวลสี่ ร้อยสิบสอง damage ยี่สิบสองระยะและสาม cooldown ของคิรัวกับอันนี้ปกติเก้าสิบสาม damage ระยะยี่สิบห้าและ cooldown สี่มันต่างกันระดับหนึ่ง แล้วทำไมระยะไอ้นี้มากกว่าเอ้ยระยะน้อยอ๋อใช่มัน nerf ระยะแต่เพิ่ม damage cooldown โอเคถูกแล้วถูกแล้ว แต่ แต่ทำไมในเกมมันไม่เห็นอันนี้ไม่เข้าใจเนาะเอาล่ะแต่ถ้าถ้าเปรียบเทียบแล้วอ่ะเออถ้าแบบในในเนี่ยใน Unit Collection เนี่ยอันเนี้ยมันเห็นผลกว่าแบบมันดูมองออกง่ายกว่าเนาะ เอาล่ะไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียเรายังเหลือ Exodia ที่น่าจะมองง่ายกว่าเพราะแม่งอัพ buff damage ล้วน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และวางได้แค่ตัวเดียว ไปดูกันเลยเอาล่ะเหมือนเดิมเราจะวาง ตัวต้นเป็นอิจิโกะแล้วก็ออร่าของแต่ละตัวจะแตกต่างกันนะผมระดับ Assassin ก็จะเป็นสีแบบหนึ่งเหมือนจะสีของ Assassin จะสวยกว่านะ Exodia มันแบบมันเหมือนมีอะไรกระจายกระจายมันดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ฮะ เอาล่ะรอสักครู่แล้วกันนะ เอาล่ะเดี๋ยวเริ่มจากซูบารุก่อน ขั้นแรกของมันนั้น damage ก็เลยขั้นตันของ buff ปกติไม่มันคือ normal ไปแล้วเออแต่อันนี้ทำไมมันโชว์วะไม่เข้าใจเลย อัพตัน damage อยู่ที่หกร้อยห้าสิบแปดระยะกับ cooldown จะเหมือนเดิมครับผมเพราะว่ามัน buff Exodia buff Exodia ก็แค่ buff damage อย่างเดียวเนาะ เอาล่ะ มากกว่าห้าเท่าใช่ damage อันแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่และ damage อันนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบแปดมาดูของคิรัวกันบ้างอย่างรวดเร็วอีกสี่ wave แล้ว Damage พันสามร้อยเก้าสิบสอง ตีสองฮิต จากอันเก่า สามร้อยสี่สิบแปด สองฮิตไอ้โคตรโหดกระโดดเลยทีเดียว เอาละมาดูอิจิโกะแค่อิจิโกะวางกูรู้สึกเหมือนเห็นความตึงจัดอะ อัพตันมั่งห้าขั้นปึ๊บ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  พันเก้าร้อยสิบแปด สามฮิต จาก สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สามฮิต โอ้โห Exodia buff ตึงจัดจริงๆว่ะ และสุดท้ายเอมิเลียผม สี่พันหกร้อยสิบเก้า damage จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ damage เพิ่มมาโคตรเยอะเลยทีเดียว ถือว่าเป็นอะไรที่แม่งโคตรตึงและโคตรอันตรายเลยทีเดียว และยังไม่ได้อันนี้แค่เขาเรียกว่าระดับ common ไม่มันคือระดับ rare epic และ legend เรายังไม่ได้พูดถึง Secret และ Mythic ต่างๆ นานาที่แม่งน่าจะเวอร์ไปถึงหมื่นหรือแสนเลยก็เป็นไปได้ ก็นะ เดี๋ยวขอตัวไปคำนวณของ Assassin ก่อน เดี๋ยวจะไปคำนวณเองว่า เออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดา damage สูงสุดจะประมาณเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง เอาล่ะผมคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว ของซูบารุถ้าเป็น Assassin อัพตัน damage จาก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดแปด damage และ cooldown จะเป็น หนึ่งจุดหก วินาที คิรัว damage สามร้อยสี่สิบแปด ถ้า buff Assassin จะเป็น สี่ร้อยสิบเจ็ด damage และ cooldown อยู่ที่ สี่ วิอ้อลืมบอกเมื่อกี้นะผม สี่ร้อยสิบเจ็ด damage ใช่ไหมตีสองฮิตนะจ๊ะ อิจิโกะ damage อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ตอนเวลหนึ่งเนาะ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Assassin จะเป็น damage อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ damage แต่ตีอยู่ที่ สามฮิตนะจ๊ะ และ cooldown จะเหลือที่ สี่จุดแปด วินาที อ่า เอมิเลีย damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถ้าเป็น buff Assassin จะเป็น damage หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ และ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดหก วินาที จาก เจ็ด วินาที ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับ อ่า buff Assassin แต่ว่า Assassin นั้นมันจะลดระยะของเราด้วย ฉะนั้นก็แล้วแต่คนจะพิจารณาว่า damage กับอ่า damage cooldown แลกกับอ่าระยะที่เสียไปนิดหน่อย คุณจะยอมหรือไม่สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ อี พี หน้าถ้าคนดูถึงตามที่คาดการไว้ กูจะมาทำ Secret และ Mythic ต่อ เจอกันครับสุดหล่อ บ๊ายบาย ถ้าคลิปนี้คนดูเกิน สองร้อย ภายใน สอง วัน กูจะมาทำทันทีเลยไม่ต้องห่วง